สวัสดีครับ ศิลปินนักแสดงนักดนตรีที่รักทุกคน เราเป็นคนร่วมอาชีพนะครับ ยามโควิด นักดนตรีศิลปินนักแสดงพวกเราซึ่งเป็นด่านหน้าก็ตกงาน ทั่วหน้า บางคนก็ขายเครื่องดนตรี บางคนก็ไม่รู้จะขายที่ไหนก็บอกขายผม ผมคิดว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนทำอย่างอื่นที่สามารถทำได้ นั่งนิ่งๆคิดดูดีๆ โอกาสที่เรานั่งนิ่งๆแบบนี้ยังไม่มีนะ เพราะอาชีพของเราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลา โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณนั่งคิดถึงตัวเองว่าจะทำอะไรได้บ้าง นอกจากเล่นดนตรีร้องรำทำเพลงหรือแสดง คุณควรจะ ทำทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้รอบๆตัว จะทำกับข้าวขายก็ได้ ออนไลน์ก็ได้ จะปลูกต้นไม้ปลูกพริกปลูกอะไรก็แล้วแต่ ที่สามารถเป็นประโยชน์ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชผักสวนครัวตอนนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อน มีอุณหภูมิที่ดี มีแสงแดด มีอากาศ สามารถปลูกพืชผักในกระถางได้ แม้แต่อยู่ในคอนโดก็สามารถปลูกในกระถางได้ ปลูกเสร็จเอาใส่ ถุงพลาสติกขายออนไลน์ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอย่าจนปัญญา อย่าจนใจ อย่าจนความหวัง ทำชีวิตให้มีชีวิตชีวารักษาตัวรอด จากสิ่งที่เราสามารถทำได้ ไม่ต้องไปพึ่งใครครับ